สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 330 กันแล้วนะครับพี่ๆหรือว่า 330 นั่นเองนะครับก็ถ้าหากพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจถูกใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ 090-325-1096 ตรงตามด้านบนนี้เลยนะครับผมท่านใดสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมและขั้นตอนถัดมานะครับผมให้จดเป็นหมายเลของค์พระที่พี่ๆถูกใจไว้นะครับขั้นตอนสุดท้ายให้สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมตรงนั้นจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับ เพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมแล้วก็แจ้งว่าสนใจนะครับผมเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆนะครับผมรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะครับ สำหรับหมายเลขที่1นี้นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับ เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับผมองค์นี้นะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่1นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยสดงดงามครับผมราคาแบ่งปัน400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยสดงดงามเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับ ศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับผม นี่นะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับผมได้ที่ LINE @174OIPTQ นะครับ รายการที่ 1 นี้แบ่งปันให้ในราคา 400 บาทนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่2นะครับผมหมายเลขที่2นี้จะเป็นรูปหล่อนะครับผมลอยองค์นะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่2นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม400 บาทเหมือนกันเลยนะครับพี่ๆเนี่ยครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับรูปหล่อลอยองค์นะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับ วัดโคสิตารามนะครับผม สภาพสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับผมต่อโค้ดกรรมการด้านหลังด้วยนะครับเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับผม นี่นะครับสวยสดงดงามครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถูกใจท่านใดก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยสดงดงามครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่2นะครับผมใน EP นี้นะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่3นะครับผมอันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ สำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมหมายเลขที่3นะครับ นี่นะครับผมราคาแบ่งปัน500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการหมายเลขที่3นี้นะครับ ถูกใจท่านใดก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับผมหมายเลขที่4นี้จะเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับปี2518นะครับผมอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมกันน้ำเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับผมมณฑลทหารบกที่7นะครับผมค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับผม เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมหมายเลข4นี้แบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับผม อันนี้กรอบจะเก่าแล้วนะครับพี่ๆลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ มณฑลทหารบกที่7นะครับผมค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่4นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนนะครับผมโต้งบุญเติมนะครับอยู่พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่5นี้แบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่5นี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญคุณแม่บุญเรือนนะครับผมโต้งบุญเติมนะครับ สภาพเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ สวยงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม นี่นะครับ ราคาแบ่งปัน 450 นะครับผม 450 บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ 5 นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นแหวนนะครับผมแหวนหลวงพ่อกวยนะครับผมบ้านนี้แกชอบสะสมหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับผมเป็นแหวนหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับแหวนรายการหมายเลขที่ 6 นี้นะครับผมวงนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับในราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับแหวนนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมใต้หัวแหวนนะครับ สวยงดงามนะครับผมรายการหมายเลขที่ 6 นี้นะครับ หลวงพ่อกวยชุตินาทาโรนะครับ ถูกใจท่านใดก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมตรงด้านล่างนี้จะเป็นต่อโค้ดกอไก่นะครับผม นี่นะครับผมหรือว่าหลวงพ่อกวยนั่นเองนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ 6 นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตสวมให้พี่ๆดูนะครับอันนี้พอดีนิ้วผมน้อยนะครับผมก็อาจจะสวมได้ไม่พอดีนะครับผมแต่จะไซส์แหวนจะอยู่ที่ประมาณ54นะครับพี่ๆประมาณ54นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมวงนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 6 นี้นะครับผมรายการถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลข7นะครับผมอันนี้จะเป็นพระมเหสวนนะครับพระมเหสวนรายการที่ 7 นี้แบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพระมเหสวนนะครับผมรายการหมายเลขที่ 7 นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสวยสดงดงามนะครับผม นี่นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมองค์นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผม ถูกใจท่านใดก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ สวยสดงดงามครับผมรายการนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่8นะครับผมอันนี้จะเป็นเขี้ยวเสือนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ ของเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมของหลวงพ่อปานนะครับ นี่นะครับผมเป็นเขี้ยวเสือนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่8นี้นะครับเขี้ยวเสือรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผม FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคานะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับผมวัดคลองด่านนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับ นี่นะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมเป็นเขี้ยวเสือนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่8นี้นะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลข9นะครับผมนี้จะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อนกนะครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อนกหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500บาทเท่ากันนะครับพี่ๆ500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมรอยจานนะครับผมนี่นะครับเต็มองค์เลยนะครับผมสำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อนกนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ถูกใจท่านใดก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อนกนะครับ รายการหมายเลขที่9นี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมรายการหมายเลขที่10นี้นะครับผมรายการนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับผม สวยสดงดงามนะครับผมสำหรับรุ่นพญาพาลีนะครับผมรายการนี้นะครับ600บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเป็นลงยาเขียวนะครับผมลงยาเขียวนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมลงยาเขียวนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยสดงดงามนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆเป็นต่อโค้ดหมายเลข32นะครับผมต่อโค้ดหมายเลข32นะครับ ด้านหลังจะเป็นหนุมานนะครับผมรุ่นพญาพาลีนะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600บาทเท่านั้นนะครับผม600บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับท่านใดถูกใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับผมหมายเลขที่11นี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมฉลองอายุมงคลนะครับ64ปีนะครับผม ออกที่วัด บ้านธาตุประทับนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพ.ศ. 2551นะครับผม รายการหมายเลขที่11องค์นี้นะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆมีรอยจานเดิมๆนะครับผมเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่มหาศิลานะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา700บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ700บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผม มีรอยจานเดิมๆเลยนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับผมดูผิวนี่สวยมากนะครับผม วัดบ้านธาตุประทับนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดพ.ศ. 2551นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ700บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม ถูกใจท่านใดก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่12แล้วนะครับผมรายการที่12นี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีหมายเลขที่12นี้นะครับผม รายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมจะเป็นปิดตาฝังตะกรุดนะครับผม9ดอกรอบองค์พระเลยนะครับเป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมพิมพ์จัมโบ้1นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่12นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมผิวเดิมๆนะครับเป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมจะมีเส้นเกศาของหลวงพ่อนะครับผมอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับ ฝังตะกรุด9ดอกรอบองค์พระเลยนะครับผม สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมด้านหลังนะครับ หลังยันตรีนะครับพี่ๆวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมองค์นี้นะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับผม นี่นะครับ500 บาทนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข13นะครับผมอันนี้จะเป็นสมเด็จนะครับผมวัดใหม่อมันตรสนะครับพระสมเด็จวัดใหม่อมันตรสหมายเลขที่13นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม FC ทางช่องนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดใหม่อมันตรสนะครับผมรายการที่13นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆแบบนี้เลยนะครับ ถูกใจท่านใดก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับผม ด้านหลังจะเป็นประทับตรานะครับผมวัดใหม่อมตรสนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆราคาแบ่งปัน400 บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผม กล่องนี้ก็คือเจ้าของเดิมแกใช้เก็บมาแบบนี้เลยนะครับผมก็จะสภาพเก่าๆเลยนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่14แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับรายการนี้นะครับผมเป็นพระปิดตาผงคลุกลักนะครับผมพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา550 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับ550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดนะครับ174 OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ก็ 090-325-1096 นะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่14แล้วนะครับผมลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่15นะครับผมหมายเลขที่15นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ พระปิดตายันยุ่งนะครับผม นี่นะครับผมรายการนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่นะครับผม รายการนี้แบ่งปันให้ในราคา550 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมเป็นเนื้อโลหะนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 16 แล้วนะครับผมรายการหมายเลขที่ 16 นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับผมปี 12 นะครับรายการนี้นะครับผมมีรอยจานเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยสดงดงามนะครับผม อันนี้นะครับผมเส้นสายฝนนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆรุ่นแรกเนี่ยองค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ เป็นเหรียญปี 12 นะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับรายการหมายเลขที่ 16 นี้นะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นรายการที่ 17 แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับผมวัดช่องแคนะครับ รายการหมายเลขที่ 17 นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญที่ระลึกนะครับผมทำงานนะครับทำงานทำบุญนะครับผมงานส่งน้ำนะครับผมปีพ.ศ. 2517 นะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อพรหมนะครับผมวัดช่องแคนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับผม นี่จะเป็นผิวด้านหลังนะครับอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นเหรียญนะครับผมอายุนะครับผม60 ปีนะครับผมอายุ60 ปีนะครับเหรียญพระพรหมวัดช่องแคนะครับ รายการหมายเลขที่ 18 นะครับผมวันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมรุ่นไตรมาสรวยทันใจนะครับผมของหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับรายการหมายเลขที่ 18 นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม ในราคา 400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมรุ่นรวยทันใจนะครับหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆนะครับผมได้รับชมกันสักครู่นะครับ นี่นะครับผมองค์พระหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ 18 นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถูกใจท่านใดก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม ดูผิวกันนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตาหลวงปู่หมุนนะครับผมทิตาสีโรนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม สอบถามกันได้ตลอดนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมทุกรายการนะครับอันนี้เป็นรายการที่ 18 แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับพระปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับผม2องค์นี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระ2องค์นี้ออกมาให้พี่ๆนะครับผมได้รับชมกันนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับจะมี2องค์นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับผม2องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมแบ่งปันนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังจะมีรอยจานนะครับพี่ๆเจ้าของเดิมแกบอกมาแบบนี้นะครับผมเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับผมอันที่จริงผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าหลวงพ่ออะไรนะครับแต่เจ้าของเดิมแกเรียนผมมาแบบนี้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสมชื่อหลวงพ่อเลยนะครับราคาแบ่งปัน600 บาทเท่านั้นนะครับผม600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม มี2องค์นะครับพี่ๆราคาเดียวเลยนะครับผม600 บาทได้ทั้งหมด2องค์เลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อเดิมนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ สวยงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมถ้าหากกล้องสั่นอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมวันนี้เป็นรายการนะครับผมหมายเลขที่19แล้วนะครับราคาแบ่งปัน600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสนใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่20แล้วนะครับผมรายการที่20นี่ก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับรายการนี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผม นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปัน450 บาทเท่านั้นนะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับ สวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับผม ราคาแบ่งปัน450 บาทเท่านั้นนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่21แล้วนะครับผมรายการหมายเลขที่21องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมมีเส้นเกศาของหลวงพ่อนะครับผมอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับ องค์นี้แบ่งปันให้ในราคา600 บาทนะครับผม600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับ พิเศษสุดๆเลยนะครับผมมีเส้นเกศาอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับผม นี่นะครับผมอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่21นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่22แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้1นะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์เหมือนกันนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันเลยนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปัน600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆผิวเดิมๆแบบนี้นะครับ เส้นเกศาของหลวงพ่อนะครับผมอยู่ในผิวขององค์พระเลยนะครับ สำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้1เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆ จัมโบ้1จะเป็นหลังยันตรีนะครับผมตรีนสิงเหนะครับ นี่นะครับผมวัดประดูฉิมพลีนะครับ สวยสดงดงามครับผมองค์นี้นะครับราคาแบ่งปัน600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่23แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมหลวงพ่อทวดรุ่น4นะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับปีพศนะครับผม2504นะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดรุ่น4นะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับพี่ๆ400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม แบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆ สวยสดงดงามนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทีมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนั่นเองนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ ถ้าใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายของใน EP นี้แล้วนะครับผมสำหรับองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมหรือว่าพระครูวิมลคุณากรนั่นเองนะครับรายการหมายเลขที่24นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคานะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆปีพศ 2466 นะครับ นี่นะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมหรือว่าพระครูวิมลคุณากรนั่นเองนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมปีพศนะครับผมนี่นะครับ2466นะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมท่านใดถูกใจก็สนใจนะครับ สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมอย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย EP กันด้วยนะครับ ผิวเดิมๆนะครับผมเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ศุขหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่24นะครับผมหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้นะครับผม นี่นะครับราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจถูกใจนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าอยากที่จะเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมหรือว่าสั่งเช่าบูชาได้ที่ LINE แอดนะครับ174 OIPTQ นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ 090-325-1096 ตรงตามด้านบนนี้ได้เลยนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ